ในวันหนึ่ง ตอนนั้นผมกำลังยืนอยู่หน้าบ้านกำลังรอให้รถมารับเพื่อไปโรงเรียนอยู่ บอกตามตรงว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่มรสุมชีวิตสุดๆเลยล่ะ ทุกอย่างมันปั่นป่วนไปหมดแล้วก็วุ่นวายสุดๆ ตอนนั้นสภาพผมแย่แล้วก็โทรมมากเลย ในตอนนั้นตอนที่ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดี อยู่ๆมันก็มีหมาเดินเข้ามาหาผม ผมจำมันได้นะ มันเป็นหมาของข้างบ้านและบอกตามตรงว่าผมค่อนข้างที่จะกลัวมัน เพราะมันเคยเห่าแล้วก็จ้องจะกัดผมอยู่ แต่ตอนนี้อยู่ๆมันก็มายืนอยู่ตรงหน้าผมและมองผม เชี่ยอะไรเนี่ย ให้ลูบใช่ไหมะ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันต้องการอะไรด้วยซ้ำ มันก็ไม่ได้ทำอะไรผมนะ และพอผมลูบมันเสร็จ มันก็เดินหนีไปเลย บอกตามตรงนะ ตอนนั้นผมงงมากๆเลยอะผมไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่ามันต้องการอะไร แต่มันก็ทำให้ผมรู้สึกดีไม่น้อยเลยล่ะ ผมไม่เคยเจอหมาตัวไหนที่ทำแบบนั้น หรือบางทีสภาพตอนนั้นผมอาจจะแย่มากจน ไม่รู้สิ มันรับไม่ได้หรอมั้ง ก็ประมาณนี้แหละเรื่องของผม ทำไมถึงพูดเรื่องนี้น่ะหรอ วันดีๆก็ต้องแบ่งปันเรื่องดีๆให้คนอื่นฟังจริงไหมคลิปนี้มาสั้นๆหน่อยนะ พอดีผมค่อนข้างที่จะเจ็บคอแล้วก็อยากจะใช้เวลาดีๆกับเพื่อนๆในเดือนพิเศษน่ะ และเรื่องที่ผมจะพูดก็มีแค่นี้แหละ เพราะงั้นขอเฮ้บอส ยังไม่ได้อวยพรเลยนะ โอ้ใช่ <laughs> ยังไม่ได้บอกเลยนี่นะ งั้นขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีขึ้น ขอให้ทุกคนมีความคิดที่ดีและรักตัวเองมากขึ้น และได้เจอกับอะไรดีๆ อย่างคนรักก็ขอให้รักกันนานๆ ถ้าโดนเพื่อนทิ้งก็ขอให้ได้เจอกับสังคมที่อบอุ่น และถ้าเกิดใครโดดเดี่ยวก็ขอให้เจอกับใครสักคนที่พร้อมจะเดินทางไปพร้อมกับคุณในอนาคต สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีค่ำคืนที่ดีกับคนที่สำคัญ และขอให้เจอสิ่งดีในปีหน้า สุขสันต์วันคริสต์มาสย้อนหลัง และ Happy New Year ครับ แล้วพบกันใหม่เมื่อผมขยัน See you ครับทุกท่าน